ตอนนี้เวลาประมาณห้าทุ่ม ที่เมืองกัลกัตตา สนามบิน กัลกัตตาประเทศ India ครับ India ล้อหมุนแล้วครับ
มุดมุดเข้าไป ของอาตมาหล่นแรงไป
เราจะได้ชมวิดีโอกันตลอดเส้นทางครับเรื่อยๆนะครับ
ทีนี้โยมถ้าไม่หลับก็นั่งคุยกัน นั่งคุยกันถ้าไม่หลับนะถ้าหลับก็หลับไป แต่ว่า นั่งบนเรือ ก็อยู่กันเยอะ นี่ตอนนี้มีอยู่แต่พวกเราแล้ว
สภาพเมือง
อากาศเป็นยังไงโยม
กอลกาตา
เย็นไหมรู้สึกว่าเย็นเย็นไหม
ในเวลาเที่ยงคืน
พอไหวไหม ถ้าต่ำกว่านี้นิดหนึ่งได้ไหม พอเราสักนิดหนึ่งว่าให้ขึ้น แต่ว่าที่ India นี่อากาศเรื่องหนาวร้อนเนี่ยมันไม่เหมือนกับ ทุกที่ บางทีที่นี่เย็นมากอีกที่หนึ่งไม่ค่อยเย็น
ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองสิบห้านาที ตอนนี้เรามาเข้าพักที่วัดไทยมคธ นะครับ ในเมืองพุทธคยา สักครู่เราจะไปที่ เจดีย์พุทธคยานะครับ อันเป็นที่ ตรัสรู้นะครับ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ด้านหลังนี้เป็นบ้านนางสุชาดาครับ
แต่ก่อนเป็นที่โล่งเดินเข้าไปถึงได้คนไหนก็ได้ แล้วผู้ชายคนหนึ่งนั่งก้มๆไม่รู้ทำอะไร ที่รับข้าวมาทุปายาส
चलो चलो चलो।
ตังปิสังปเวติอัปมาจะโอนาโลโกวาโสโลเกปาตุละโหติอติกัมเมวะเทวานังเทนุภาวังอัตโกภะคะวาอุตานังอุตาเนติอัญญาติวัตโพโกตัญโยญาติวัตโพโกตัญโยติอิติตังอายาตมโตโกตัญญาจะอัญญา ตังเอระมะเทอิเมสพยังโอเตอิเมเมตังเมตังตัณหาโคตมะเทอิจาปปาทะเกอิเมเมตังเมตังทิปาทะเกอิเมจตุปาเทอิเมเมตังเมตังอโอปาเทอิเมมามังอปาทะโกหิงติมามังหิงติทิปาทะโกมาเมสัตตาสัพเพปานาสัพเพโคตาจะเกวลาสัพเพปัสสลานิปัสสันตุมากินติปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาโน